ถ้าพี่กลับมาเรามาแต่งงานกันนะเฮ้ยที ฝากดูแฟนกูด้วยนะเว้ย
ไม่ต้องห่วงหรอก
พี่ท็อป
ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่อะ
ที่รักคุณไม่ต้องกังวลหรอก
ที่รักเหรอ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
แพทต้องคิดถึงพี่มากๆแน่ๆเลย แพทจะรอพี่นะแพทรักพี่นะ
รีบๆล่ำลากันเร็วๆ
ถ้าพี่กลับมา เรามาแต่งงานกันนะ มาสร้างครอบครัวที่น่ารักด้วยกัน ยังไงพี่จะรีบกลับมานะ เฮ้ยที ฝากดูแฟนกูด้วยนะเว้ย
ไม่ต้องห่วงหรอกรีบลากันได้แล้ว รถใกล้จะออกแล้ว
ไว้เจอกันนะพี่แพทรักพี่นะ
แพทก็ดูแลตัวเองด้วยนะ พี่รักแพทนะ แล้วพี่จะรีบกลับมานะ
ผมไม่รู้เลยว่าทำไมท็อปถึงตัดสินใจไป
หมายความว่าไงอ่ะ
มันไม่ได้บอกคุณเหรอ
ไม่นี่บอกอะไร
ก็ภารกิจที่มันไปทำอันตรายมาก ไม่มีคนกล้าไปเลย เพราะว่าไปแล้วผมไม่ได้กลับมา ผมห้ามมันแล้ว แต่มันก็ไม่ยอมฟัง
แล้วทำไมพี่ท็อปถึงไม่บอกฉันล่ะ แล้วเขาจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะเขาเพิ่งบอกฉันไปเองว่าเขาจะกลับมาแต่งงานกับฉันนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันอาจจะโกหกคุณก็ได้
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยแล้วเขาจะโกหกฉันทำไม
คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมอยู่ที่นี่ ผมจะดูแลคุณเอง ลงมือเลย
คุณ คุณครับ คุณครับ คุณ
ครับ
ตื่นได้แล้วครับคนอื่นเขาลงไปหมดแล้วครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย
เออเออเดี๋ยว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 คุณคุณ กระเป๋านี่ของคุณหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ของผมครับ
คุณลงคนสุดท้ายอ่ะไหนๆก็ลงไปแล้วเอากระเป๋าไปด้วยเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อมีใครลืมมาไว้
เออ
อืมเอานะ เอาไปด้วยไปเผื่อคนอื่นเขาลืมไว้ เฮ้ย
หยอกหยอกเฮ้ย แพทเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
พี่โกหกแพททำไม พี่จะไม่กลับมาทำไมพี่ไม่บอก
พี่ไม่มีทางเลือก
แล้วพี่ก็เลือกทางที่ไม่มีแพทน่ะเหรอ
ฟังนะ พี่ไม่ได้รักแพทแล้ว การที่พี่มาทำภารกิจครั้งนี้ เป็นทางเดียวที่ทำให้พี่ห่างจากแพทได้
แล้วทำไมพี่มาบอกแพทตอนนี้ พี่สัญญากับแพทแล้วนี่ ว่าเราจะแต่งงานกันอะ เราจะมีครอบครัวที่น่ารักด้วยกันไม่ใช่เหรอ
พี่ต้องบอกความจริงกับแพทนะ พี่มีคนอื่น และพี่ก็รักเขา เราสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกัน พี่หวังว่าแพทจะเข้าใจนะ พี่ไม่ได้รักแพทแล้ว ตัดใจจากพี่ซะเถอะนะ แค่นี้นะ
พี่มันเลว แพทเกลียดพี่
ดี ทำดีมาก เพราะแกยังจะต้องอยู่ที่นี่อีกนาน <laughs>
เราจะทำยังไงต่อไปดีลูก พ่อเขาทิ้งเราไปแล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปยังไง
ผมเอาเด็กหนีออกจากบ้านมาฝาก
คุณไปเจอมันที่ไหนอ่ะ
ผมเจอมันอยู่ในโคลนที่ลึกมาก กว่าจะดึงขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
ขอบคุณนะ ฉันไม่น่ารบกวนคุณเลย
เรื่องแค่นี้เอง ผมยินดีอยู่แล้ว คุณก็รู้ว่าผมอยู่ข้างคุณเสมอ ถ้าคุณต้องการ
ขอบคุณนะ
จะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอเข้าไปล้างตัวในบ้านคุณสักหน่อย
เออ ฉันอยู่คนเดียวน่ะ มันอาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ผมแค่เข้าไปล้างตัวเองคุณ ที่ผมเป็นแบบนี้เพราะช่วยลูกหมากคุณนะ
เอ่อ ก็ก็ได้ ถ้างั้น คุณรอฉันข้างในก่อนนะ เดี๋ยวฉันต้องพาคัพเค้กไปไว้ที่กรงก่อน
ขอบคุณนะ
เข้าไปรอเลย อ่ะ เอาไปเช็ดหน้าสิ
ขอบคุณนะ ร้องไห้ทำไม คุณเจอหมาของคุณแล้วนะ
ขอบคุณนะ ที่ช่วยฉันตามหาหมา
บอกผมได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเชื่อใจผมได้นะ คุณบอกผมได้หมดทุกเรื่องเลย คุณก็รู้ว่าไอ้ท็อปมันฝากคุณไว้กับผม ผมต้องดูแลคุณอยู่แล้ว
ก็จริง พี่ท็อปเขาตัดสินใจไปเองแล้ว
ผมบอกคุณแล้ว มันอยากไปทำตามหน้าที่
หน้าที่เหรอ เขาทิ้งฉันไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ผมไม่เข้าใจ คุณหมายความว่ายังไง
เขาทิ้งฉันไปมีผู้หญิงคนอื่น แล้วตอนนี้เขากำลังจะมีลูก มีครอบครัวใหม่ สิ่งที่เขาทำกับฉันทุกอย่าง เขาโกหก เขาหลอกใช้ฉัน แล้วเขาก็ทิ้งฉันไปแล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่มันมีผู้หญิงดีๆและสวยๆอยู่ข้างๆมันแท้ๆ คุณจะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องทำอะไรสักอย่าง
จะทำอะไรได้ล่ะ คุณก็เห็น ฉันยังไม่บอกเขาด้วยซ้ำว่าฉันท้อง แล้วฉันจะต้องทำยังไงอ่ะ ฉันกับลูกจะต้องทำยังไง หรือฉันจะต้องเอาลูกออก
ผมมีทางออกที่ดี คุณใจเย็นก่อน
ปัญหาบ้านนี่มันไม่มีทางออกหรอก
มีสิ คุณมาแต่งงานกับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวสิ คุณฟังผมอธิบายก่อน
อธิบายอะไร คุณกับพี่ท็อปเป็นเพื่อนรักกันนะ
อะไรก็ท็อป คุณลืมมันไปซะเถอะ เขาทิ้งคุณไปนะ อีกอย่าง คุณอยู่ในจุดที่คุณต้องเลือก คุณไม่คิดหรอว่ามันจะไปอยู่กับครอบครัวของมัน คุณคิดถึงลูกคุณไว้สิ
ไม่ คุณมันก็แค่จะใช้ประโยชน์กับสถานการณ์นี้เท่านั้นแหละ ตั้งแต่แรกแล้ว คุณพยายามที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างเราอะ
แล้วคุณจะทำยังไง อยู่ที่นี่เฉยๆอะเหรอ พอลูกคลอดก็จะกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อ คุณต้องการแบบนั้นใช่ไหม
ยังไงฉันก็ไม่แต่งกับคุณ
คุณมองความเป็นจริงหน่อยสิ คุณกำลังใช้แต่อารมณ์อยู่นะ
ฉัน ฉันทำไม่ได้
ถ้าคุณแต่งงานกับผม คุณจะมีพร้อมหมดทุกอย่าง คุณกับลูกจะมีความสุข ขอแค่ให้โอกาสผม ผมจะดูแลคุณเอง
ที
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันถูกลักพาตัว และโดนจับขังไว้อะ นี่ฉันเพิ่งหนีออกมาได้วะ
ฉันใช้ชีวิตมีความสุขอยู่แท้ๆ แกหนีออกมาได้ไง นี่มีคนตามหาตัวแกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฉันไปที่บ้านอะไม่เจอแพทเลยอะ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าแพทไปอยู่ไหนอะแกรู้ไหมว่าว่าแพทไปไหนอะ
แกอย่ามาพูดถึงแพทนะ ฉันจะโทรแจ้งว่าแกหนีทหาร แล้วแกก็ยังทิ้งแพทไปมีครอบครัวใหม่ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยแกกำลังเข้าใจผิดนะเว้ย ฉันถูกบังคับให้พูด
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย แพท ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่อะ
พี่ท็อป พี่มาทำอะไรที่นี่
ที่รักคุณไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวผมจัดการเอง
ฮะ ที่รักเหรอ ทำไมเขาเรียกแพทว่าที่รักอะ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
พี่มาทำอะไรเอาป่านนี้ ทั้งๆที่พี่ก็มีครอบครัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่โดนลักพาตัวไปและโดนจับขังไว้อะแพทฟังพี่ก่อนนะพี่อธิบายได้นะ
พอเถอะเพื่อน พอเถอะ กลับไปได้แล้ว เราจะออกไปข้างนอก
แพท ที่พี่หายไปอะคือพี่ถูกจับไปจริงๆ แพทก็ดูสภาพพี่สิ
พอเถอะ แพทไม่อยากฟังคำโกหกที่พี่โกหกแพทแล้ว พี่ทอดทิ้งฉัน ที่เขาอยู่ข้างแพทเสมอ เขาคอยช่วยเหลือแพทแทนที่เป็นคนที่จะเป็นพี่
แต่พี่พิสูจน์ได้นะ ตอนที่พี่เหนียวมาได้เนี่ย พี่ขโมยโทรศัพท์ของคนที่จับตัวพี่มาด้วย และในโทรศัพท์เครื่องนี้ มันเมมเบอร์ที่ชื่อว่าหัวหน้าไว้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะโทรให้แพทดู
อย่าอย่าอย่าพึ่ง
ทำไมโทรศัพท์แกเสียงดังอะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะแพท
เข้าใจผิดอะไรอะนี่มันเสียงโทรศัพท์แกชัดๆอ๋อ ฉันเข้าใจทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดเป็นฝีมือแกใช่ไหม แกอยากได้แฟนของฉันมากเลยใช่ไหม
ใช่ฉันอยากได้แฟนแกแล้วแกก็แพ้แล้ว ฉันได้แพทมาแล้ว
ฉันไม่ได้แพ้เว้ย แกต่างหากที่แพ้ ฉันโทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว
บอกตำรวจว่ายังไงล่ะ ให้หัวหน้าทหารมารับตัวแกไปเหรอ
ฉันมีหลักฐานเว้ย
สวัสดีครับ ผมได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นที่นี่
ผมเป็นคนโทรเองครับ
เดี๋ยวนะ ทำไมสภาพคุณเหมือน อย่างกับโดนซ้อมอย่างเงี้ยครับ
ผมมีหลักฐานว่า เขาคนนี้ เป็นคนลักพาตัวผมไป
ไหน คุณมีหลักฐานอะไร
โทรศัพท์เครื่องนี้ครับ คุณจะพบหลักฐานทั้งหมดในนี้ ผมเป็นทหาร และผมจะรายงานเรื่องนี้ทั้งหมด
มานี่ คุณต้องไปให้การกับผม
คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมเป็นใคร
จะเป็นใครก็ต้องไปกับผม ผมมีหลักฐานทั้งหมดแล้ว คุณต้องไปให้การกับตำรวจที่โรงพัก มา
โถ่ย
แพทขอโทษ แพทไม่น่าสงสัยพี่เลย
แพท ทำไมแพทไม่รอพี่อะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น คือตอนที่พี่โทรมา แพทก็คิดว่าพี่พูดความจริง ก็พี่บอกว่า พี่มีคนอื่น แล้วพี่ก็รักเขา แถมยังจะมีลูกกับเขาอีก ทั้งๆที่ตอนนั้น แพทกำลังจะบอกพี่ว่า เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน
เออ แล้ว นี่คือ ลูกพี่เหรอ
ใช่ ลูกเรา
แล้ว แพทกับ ทีเออ
ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ทีเขาแค่อยากจะช่วยแพท เราจะแต่งงานกันก็เพื่อลูกเท่านั้น แต่ตอนนี้ พี่กลับมาแล้ว แพทคิดว่า เรา ควรที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน แพทรักพี่นะคะ
พี่ก็รักแพทนะครับ